วิดีโอต่อจากนี้ไปจะมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม รบกวนใช้จักรยานที่ท่านมีในการรับชมด้วยนะครับ
เราวิ่งหนีผีได้ใช่ไหม
เออ ทำไมเช่มึงไม่เจอประตูมึงไม่เจออะไรอ่ะ
เรียกผม <laughs> ชอบตกใจ
เจอเมื่อกี้ ได้ยินเสียงอยู่
โคตรน่ากลัว
ทำไมมึงนิ่งอย่างวะ
เออ
มันมาไม่มันไม่ได้ไม่ได้แบบตั้งใจดูไงมันก็เลยแบบได้ยินเสียงเดียวเว้ย
อ๋อ ไม่ตั้งใจฟัง
คือแบบ
เออ
ผีหลอกนี่คือจิบจิบนะเพราะโดนผู้หญิงหลอกมาแล้ว
เออ เออโดนหลอกมาเยอะ
ผีผีไม่
เออ
ไอ้ตัวเนี้ย
ค่อยกลัว กลัวกลัว
ก็ตอนแรกกูก็คิดว่าแบบ
หมีหมีหมีเข้าป่ามัน
เราคิดในใจว่าแบบ
อ่าโอเคโอเค
ก็กลัวธรรมดา
อ๋อ โอเคโอเค
ไอ้ก็กลัวหมีหมีตัวใหญ่กินเนื้อเรา
ใช่
อ่า โอเค โอเค ก็ตอนแรกกูคิดว่า stream น่าจะแบบไม่สุภาพ
ไอ้แป๊บหนึ่ง เราเรารออะไรเนี่ย
นะ อ๋อ รอผมแชร์ รอผมแชร์ลองกลุ่มก่อนสักที
อ๋อโอเค
กดออให้หมดเลยกดอ
อ๋อทุกอันเลยนะ
อ่าโอเคงั้นกูไปนอนแล้วนะปิด
เฮ้ยใจเย็นดิ
ถ้านานขนาดนี้
มึงมึงรีบดิ
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยรีบจริงๆเลย
เออตั้งนานไม่เป็นไอ้เหี้ยเอ้
โอเค โอเคคุณเช่กดกด
ย
spacebar แล้วมีแล้วมันจะมีให้เรากด ready
ทำไมกดไม่ได้
ภารกิจแรก
ยังไม่ทันเริ่มเลยมึงจะกด
ให้
ready เข้าออกเข้าออกทำไมล่ะไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค อ๋อขอโทษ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 
เขาเขาเขียนสคริปต์มาแล้วเขาบอกว่าภารกิจแรกให้คนที่ชื่อโคเซอร์เข้าไปบ้านคนเดียว
เออโอเคฮะเขาบอกให้เข้าไปคุยกับ
เพื่อไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เออ เข้าไปดูหมี
เออโอเค ก็พอดีอ่ะมึงก็เจอกูพรุ่งเนี้ย
เอ้ยเอาปะลองก่อนเดี๋ยว
เออ ลองวอร์มวอร์มเข้าคนแรกก่อน
เดี๋ยวลองให้มึงเดินไปก่อนเดี๋ยวใส่ใส่กล้องที่หัว
เออ เฮ้ยนี่บ้านใหม่วะผมไม่เคยเห็นบ้านนี้เลย
อ่า
บ้านเดิมบ้านเดิม
เฮ้ยเหี้ยทำไมน่ากลัวจังวะอ๋อยัง
เออ นี่เปิดมานี่เลยคุณเช่
Sanity below
คุณเช่มึงหยิบหมวกที่คุณเช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือกูยังไม่ทันเล่นเลยไอ้สัตว์ค้างละไอ้เหี้ย
เอากัน
เฮ้ยเฮ้ยกู จำเป็นต้องใช้ไม้กางเขนไอ้สัตว์
อ่า
มึงยังไม่รู้เลยผีตัวไหนมึงจะต้องใช้ทำไม
เชฟกล้าเข้าไปคนเดียวปะ
เออ
เออ
อะไรนะ
เออถ้าถือถ้าถือไม้กางเขนอยู่ผีไม่กัด
กล้าปะ
เออ
ใช่ พอมัน
เออ
พอผีจะกัดโยนโยนเข้าปากมันอะ
เดี๋ยวคุณเช่มึงเข้าไอ้เหี้ยแม่งดูหลอนกว่าเดิมอีก เฮ้ยตัวนี้
เชฟกล้าปะ
มึงตาม
กลัวจริงว่ะ เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูที่กล้อง
เออ
มึงตามมึงตามกูมามึงตามกูมาเอาไอ้สัตว์ไปไหนวะเนี่ย
อ่ะไม่กล้า
เออ
เดินครับ
เข้าไป
ไปไปไป
เดินครับเดินเข้าไปครับ
ไปไปไปไอ้เช่
เออ
โอ้ยไอ้เค
หมดกันไปละ
กดออกจากเกมเลยนะไอ้เหี้ย
คุณเช่กดที่ขวาใช้เทพนะ หยิบเลยปุ๊บแล้วใช้กดที่ขวา
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ที่มึงให้กูมาคือเหี้ยอะไรวะ
ฮะอ๋อ
ที่กูมึง
เอ้ย
เมื่อกี้มันไอ้นี่
ให้กูหยิบอะ
มันเป็นกล้องใส่หัว
นี่มาถึงพี่จะเจอพลังงานว่ะเปา ประตูแม่งกึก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 
นะ
บ้านแคบจังวะที่เนี่ย
หัวกะโหลกเหรอ
เฮ้ย มีหัวกะโหลกตั้งแต่ต้นเกมเหรอ
เนี่ยกระดูก หัวกะโหลกด้วย
ได้ทำไงเก็บเหรอ
ถ่ายรูปดิ
อ้าวไอ้ที่กดเก็บอะไร
อ่ะเรียบร้อย แคลกล้องมากลัวกล้องวิดีโอมา
ไม่ได้หยิบอะไรมาเลย ตอนแรกหมายไอ้เช่คุณเช่ทัวร์น่ะ
อ๋อนี่มันบ้านใหม่เหรอ
เออ บอกแล้วไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่บ้านนี้มันไม่มีที่หลบนะ
หลบทำไมเรามีคุณเช่อยู่มือเปล่าสัมภเวสี
เฮ้ย
ไอ้สัสมึงไม่รู้จักหมอปลาซะแล้วไอ้เหี้ย
นี่มันหมอปลา
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงหมอปลาทุบสารนะ
อ่ะครับ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หมอปลาปลามี่เปล่า
อย่างชอบเลยชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยชักโครกไอ้เหี้ย
มึงจะตกใจทำไมเนี่ย
เฮ้ยแค่เปิดน้ำ
ผมเปิดผมเปิด
อันเล็กเหลืออันใหญ่มันสว่างกว่ากันวะไอ้เหี้ย
เออ ทำไมมันบ้านดูมันฟ้าๆไหมหรือว่าคุณผมปรับเกมแปลกๆแบบนะ
พี่ว่าเกมมันอัปเดตเว้ย
เฮ้ยใคร ไอ้สัตว์ใครเปิดตู้เย็นวะอ๋อกูกูเอง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย เป็น <laughs> คือแบบคือตื่นตัวที่แบบ เฮ้ยไฟกระพริบป่ะ
ใต้ดินโคตรหลอนเลย
เฮ้ย
จริง
เฮ้ยขึ้นรถดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรไป
เออพี่เจอกระดานอูจาพี่เจอกระดานอูจา
ไหนไหนคุณเช่คุณเช่มึงอยู่คนเดียวมึงรอดตายยากนะบอกก่อน
พี่เจอกระดานอูจา
เฮ้ยสัตว์คนจับไหล่กู
นะไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
คุณทำไรด้วย
เย้ย
กดอะไรวางวะ
ไหนอะ
เฮ้ยหืมใต้ดินได้อยู่ห้องใต้ดินได้อยู่ไอ้สัตว์
คือไปถึงแบบได้อยู่คือแบบหน้าหน้าลงไปทัวร์
แล้วพี่กดอะไร พี่กดอะไรใช้เปิดกล้องวะ
กดที่ขวาเปล่า
อืมใต้ดินได้อยู่ห้องใต้ดินได้อยู่บอกเลย
กูไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าน่ะ
ไม่รู้กันไม่เคยใช้กล้องนี้เหมือน
ต้องเขียวเขียวเขียวมั้ย
เฮ้ยเหี้ยนี่ บ้านไอ้นี่มันบ้านบ้านของไอ้บ้านของไซบีเรียนฮัสกี้นี่หว่านี่ไงเจ้าของบ้านอ่ะ
สีเขียว
ไหนแต่วะ
ไป
ไหนไหน
กระดานอูจา
เฮ้ยตามตามพี่มาเนาะตามพี่มาห
ไอ้ให้
ไซบีเรีย้นฮัส
องข้างล่างเลย
ไอ้เช่
กี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยคุณต้องตามคุณเช่ก่อนนี่คุณต้องตามหมอ
ไอ้เช่เล่นกระดานอูจาไว้
ไซบีเรียนฮัสกี้
ปลาก่อน มึงก็เดินลงไปที่มึง
นี่กระดานอูจา
มา
จะถอยมาทำไมเรา
ตามตามมา
ผีหมาผีแมว
ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ เหี้ยเอ้ยใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยคุณยังตกใจ
เฮ้ยค้อนเก็บดิรอที่อะไรมาโดนกูได้สัตว์ค้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงจะขโมยทุกอย่างออกจากบ้านเขาไม่ได้นะ ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยนี่ เอ่ออันนี้ต้องเก็บไหม
เอ้ยผมว่าเราออกไปเอาอุปกรณ์กันไหม
ไม้วัดเนี่ยไม้วัดต้องต้องใช้ไหม
ขอบคุณคุณมิงกี้ในการกดถูกใจด้วยนะครับผม
เอาไป เอาไปเอาไอ้นี่ก็ได้อุปกรณ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นอุจาร
เออปะปะ
เออ
เร็วเร็วคุณเร็วคุณ คุณติวเร็วคุณติวเร็วรีบออกเลยรีบออกคุณติวเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์อย่าทิ้งอย่าอย่าทิ้งไว้ข้างหลังอย่าทิ้งไว้ข้างหลังอย่าทิ้งไว้ข้างหลังไอ้เหี้ย
อันนี้นี่แบบอะไรอ่ะ อันนี้แบบง่ายหรือแบบยากอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เลือกมาเนี่ย
ง่ายง่ายห้าที
อีตัวผู้หญิงนี่ใครไว้สัตว์ขอเตะก้านคอได้ไหมไอ้เหี้ย
คุณพูดดีๆพูดดีๆ น่าจะใช่มั้ง
ไอ้กูกูได้ค้อนมากูเอาค้อนขึ้นมาไว้บนรถแล้วกันนะ
มึงเอาคอนไม่คืนเขาเลยชิบหายเดี๋ยวผีก็ตามกลับบ้าน
กู กูขโมย กูขโมยแม่งหมดไอ้เหี้ย
นี่เกิดอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กล้องกล้องไอ้กล้องด้วยว่ะเอากล้องไปติดในห้องในบ้านได้ปะแอบถ่ายนะผีกันเลย
ไม่มี
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงดูหนังม้วนไหนมาเนี่ย
กูกูกูได้กูได้กูได้กล้องแล้วสัตว์
เฮ้ยทำไมแสงประตูมันสว่างจังวะไอ้เหี้ยแสบตาชิบหาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยผม
ไฟฉายไม่ทำดีกว่าเดิมนะ
เฮ้ยผมได้กล้องส่อง
มาไปไป
ได้กล้องส่องผีแล้วได้กล้องส่องผีแล้วเร็ว
อ่าต้องลงไปชั้นใต้ดินก่อน
ไปไปไปเปิดไอ้นี่ก่อน
มามา
ผีผีผี
ปะปะ คุณเช่นำ
มามาตาม
ใต้ดินใต้ดินอยู่ใต้ดิน
ชั้นใต้ดินก่อนใต้ดินใต้ดิน ไม่ใช่นะมันลงรถ
นี่ไม่ใช่
แล้วแล้วมึงเดินตามกูทำเหี้ยอะไร
อ่ะกูกูไม่ได้หยิบไฟฉายมากูหยิบที่สุดดูดดูดวิญญาณมาไอ้ที่จับเสียง
เฮ้ยกูว่ากูเจอละโถงกลางอุณหภูมิเย็นเหลือเก้า
แบบนะเปิดเปิดประตูก่อนส่องไฟผมด้วย
เฮ้ยมึงอย่าบังกล้องกูสิ
ตรงนี้เหลือเจ็ดว่ะ
ไม่ไม่คุณเข้าก่อนเออคุณเช่เข้าไปเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปเปิด
ตรงบันไดทางลงเหลือสี่
กูว่าชัดละ
นี่สวิต
ได้เจอได้เจอละ
เจอผีเหรอ
เจอเจอผี
อ่ะประตูปิด ประตูปิดเองล่ะ
โอเคผมเปิดไฟแล้ว เดี๋ยวติวเดี๋ยวมึงอยู่คนเดียวปะเนี่ย
หรือว่าใต้ดินวะ
เฮ้ยผีมันอยู่ข้างหน้าประตูบ้านเลย
ใช่ไหมอยู่ตรงโถงกลางไม่เห็นพี่บอกนี่
เนี่ยตรงนี้
ประตูปิดแต่เมื่อกี้
ตรงนี้เหลือห้าเหลือแถวเนี้ย
ประตูปิดใส่หน้าเลย
ไอ้เครื่องใหม่นี่มันใช้ยังไงวะเนี่ยไอ้ที่กลมๆที่ผมถือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เนี่ยเหลือห้า เหลือเจ็ดหรือว่ามันเดินตามเราวะ
เฮ้ยกิดกิดกิด
ฮะ
อย่าอย่าอย่าทิ้งพี่ไว้ข้างหลังไอ้สัส
ไม่กูอ่ะไม่มีไฟฉายคุณต้องเปิดไฟให้กูดูด้วยกูมองไม่เห็น
เล่นดูจ้ะมา
เออเปิดไฟปะเปิดไฟก่อน
เฮ้ยเอาเอาไปคนเล่นเลยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปวิดีโอไว้
เปิดดิเปิดแล้วพูด
เล่นไงอ่ะ
ต้องพูดด้วยไหมเหรอ
Where are you? Where are you? Where are you?
ได้ไหม
ตัว B หรือตัว
กดให้มันมีแสงพอ
T นี่แหละ
เออ
พี่กดแล้วมันไม่ตอบพี่เว้ย
งั้นคุณเช่พูดดิคุณเช่กดเปิดไมค์กดตัวทีพูด Where are you
เขาจะไม่รักเรา
เอาเดี๋ยวคุณเช่
สวัสดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอมึงพูดอยู่เนี่ย
ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮียอย่าไปไหนกันนะไอ้สัส
ไม่เลยกันได้
กูทำไมอยู่
ไหน
ไอ้เฮียเอ้ยกูกูหลอนเนี่ย
กันตั้งหลายคนนี้
อย่าไปเลยกันนะ
Where are you Hello
Where
Where are you
ไอ้กิจลองไอ้ติวลองดิ ตัวมันตอบไปติวอ่ะ
Where are you?
นี่ไงไอ้เหี้ยต่อไป
เฮ้ยเอาแล้ว
เอ
B A S ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
เอาแล้ว กล้องที่กูถือมาเนี่ยมันทำเฮียอะไรได้วะ
มันเอาไว้ถ่ายรูปผี
ถ้าถ่ายรูปผีแล้วกูจะชนะไหม
มัน
B
มันได้แต้มมันได้เงินเพิ่ม
อยู่ใต้ดิน
เออเพราะงั้นถ้าเกิดคุณเจอผีอ่ะคุณต้องยืนแล้วคุณต้องถ้าเกิดคุณเจอผีคุณต้องบอกเขาว่าผมขออนุญาตเซลฟี่หน่อยครับ
อ๋อ
โอเคคุณต้องพูดไหม
อ๋อ take
โอ้โห
บอก take picture please
โอเคป่ะผมถือหนังสือมาแล้ว
เฮ้ยมึงตามกูมาดิเฮียมึงตามกูดิกูตกใจเนี่ย
เปิดไฟฉายก่อนได้ป่ะไอ้ที่เปิดเปิดไฟตรงนี้ก่อนได้ป่ะกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยสุด ยังไง
ไหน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 เปิดไฟอ่ะ
เอา
เออเออ
อ่าเปิดเปิดแล้วอ๋อกูปิด
โอ้โหนี่ เปิดมึงเปิดมึงจะปิดทำไมล่ะเออ
อ่าเปิดก่อน
ลงมายัง พี่ไปตั้งกล้อง
มามามา มองไม่น่าเห็นหายตรงกลางนี้ปะ
เออ ตั้งกล้องตั้งกล้อง ต้องตั้งกล้องแล้วแหละจังหวะเนี้ยรู้จักแอนนาไหมแอนนาสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อแอนนาเบลเหรอ
แอนนาชวนชื่น
<laughs> แอนแอนนาดาวโป๊ไอ้เหี้ย
ถ้าตอบแอนนาชวนชื่นนี่ฮานะ
ว่ามันอยู่ในถังว่ะ
คืออะไรผีทังเหรอ
ผีถังไอ้สัส
บ้าที่สุดเลย
บ้านผีปอบไง
อ๋อใบบอมหลบในโอ่ง
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ตัวผู้หญิงนี่ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยที่หน้าเหมือนผีเว้ยไอ้เหี้ย
คุณอย่าบูลลี่ดิคุณอย่าบูลลี่หน้าตา
น้องดำ น้องดำดอทคอม
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์น่ากลัวผีอีก
เจอไหมในนี้
สัญญาณไม่ขึ้นเลย
จริง
ใช่เหรอใต้ดินจริงเหรอเตียว
เดี๋ยวผมอ่านอีกรอบก็ได้นะแต่มันบอกเมื่อกี้มัน basement อะ Where are you
เนี่ยแอล living room เปล่า
อ้าวเดี๋ยวที่เลยเหรอ L E F
เออ
T
ลิฟ
left L E F T
เดินตามเราอ่ะ
R A
ลิฟ
T O
สโตเหรอ
T O R A
อุ้ยกูได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ
left โต left left โท
ใช่ปะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะปะ
left อะไรวะ ซ้าย
คืออะไรวะ
left left โทอะไรวะ
ลิฟนี่เหรอห้องนี้เหรอ
ไม่ได้จดไว้
สโตเหรอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 กูน็อกกู
อุ้ย
เฮ้ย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 
น็อกกูน็อกอุ้ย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 
อ้านั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากูคน
ประตูเปิดประตู
ในห้องนี้แหละ
เดียวไอ้เหี้ย
เปิดประตูแล้วเปิดประตูออกจากบ้าน
ในห้องนั้นเลย ในห้องนั้นเลย
ใครปิดวะ
ในห้องนั้นเลย
เฮ้ยอย่าขังกูอย่าขังกูไอ้เหี้ยอย่าขังกู
ในห้องนั้นเลย เจอแล้ว นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เออผมว่าน่าอยู่ตรงกลางป่ะ
เออตรงถนนเราเมื่อกี้ใช่เลยตรงนั้นแหละ
กูได้ยินเสียงมันหัวเราะข้างหูกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อี
ไอ้ติว
ตรงนั้นแหละ
ไอ้ติวมึงหมดติวน้อง
<laughs> คุยกับมันไปตั้งหลายรอบ
คุยเยอะคุยติดต่อเยอะ
ไม่น่าละควรล้อใส่เลย
เสียงเหี้ยดำเหรอเหี้ย
ไม่ใช่เสียงพี่
มองหน้าทำกูอะไรกี่ไอ้สัส
ไม่ผมเอาไอ้นี่ไงผมเอาไฟแช็กผมจะเอาน้ำตาลเทนจากคุณเนี่ย น้ำมันพาย
อ๋ออ๋อน้ำมันพายเหรอ่ะ
ใช่
พาย
เช่รู้จักดิววะรู้จักดิววะ
อ่า ฮะ
ดิวเลนไทน์เหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเย็ดเข้
เรืองแสงด้วยไอ้สัตว์ อันอันนี้บ้านหลังสองแล้วเหรอหลังแรกผ่านแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่ผ่านยังไม่ไปไหนเลย
นี่หลังแรกอะเนี่ย ได้ได้มากี่เบาะแสละ
ไม่ได้เหี้ยเลยยังไม่เริ่มหายเลย
ห้องไหนนะดิว
ตลกไอ้เนี่ย
ห้องนี้ไม่ใช่ตอนแรก
ผมว่าน่าจะห้องนี้แหละ
เนี่ยน่าจะห้องนี้แหละ
แต่มันหัวเราะใส่เราเมื่อกี้อะใจร้ายมาก
ลงไปเอากล้องกับพี่หน่อยดิ
เอาอีกรอบไปละ เอาอีกรอบไป <laughs> คุยคุยเลย
แป๊บนึงลงไปเอากล้องกับพี่ก่อน กล้องใต้ดินกับพี่อ่ะ
เปิดเกิดยังไงวะ
อ่าเรียบร้อยเห็นแม่โดนขังแล้วไอ้สัส
เฮ้ยประตูล็อกจริง
ล็อกจริงเหรอ
อ้าวประตูล็อกจริง ประตูล็อกจริง
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วทีมงานมาแล้ว
ประตูล็อกจริง
ทีมงานมาแล้วทีมงานมาแล้วรอรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ติ
ประตูล็อก
เฮียล็อกจริง
วติว
จริง
ล็อกจริงล็อกจริง
ติวอยู่พี่ติวอยู่กับพี่ไหม
ประตูล็อกจริง
ติว
พี่อยู่เดินมาแล้ว
ว่าไงคนในบ้านเป็นยังไงบ้างครับผม
พี่มาเดินมาจริง
เปิดดิ
ที่มันเดินมาขวามือเรา
เฮ้ยเปิดแล้ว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 
เอาแล้วเหรอ
ไหน
ประตูไม่ล็อกอีก
ไม่มี
เยอะทีมงานฟัง
มีมีเมื่อกี้เมื่อกี้คือ กล้องสั่นเลยเมื่อกี้กล้องสั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยประประตูล็อกว่ะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ใช่อันนี้ล็อกจริง
ละ
เฮ้ย
ประตูล็อกว่ะ
เอาละครับผมจังหวะนี้ฮะแรนดอมหนึ่งในสี่
ไม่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 หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ผีเขาเป็นคนใจดี
เราเราต้องเริ่มเล่นอุยจาแล้ว
กินยาสัก
มันมันกินสติไว้ เนี่ยห้องเก็บของเนี่ย
เนี่ยไม่เห็นร้องเลย
ข้างหลังอะข้างหลังเนี่ยอ๋อ
คือติ
อ๋อเออเนี่ยห้องเก็บของ ใช่ปะ
ไม่ลองนะไม่ลองสักแอะเลย
เหมือนอยู่นะ
ลองหาอะไรในมือดิหา fingerprint
เนี่ยพี่หาอยู่
ไหนวะ
ไม่เจออะไรเลย
ประตูมันชอบอยู่ที่ประตู
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยมาตึกตึกอะไรกันแถวนี้
พี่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 ออกจากบ้านแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้ โห
เออเออเออถ่ายติดแล้วถ่ายติดถ่ายติด
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
โอ้โห
โดน
มันจะจับ
โอ้โห
เอออ่า
ใครสักคนมันจะจับใครสักคน
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ห้องกู
มันมันไม่ได้อยู่ด้านซ้ายมันอยู่ข้างในเว้ย
ห้องเก็บของด้านในสินะถ้างั้น
คิดว่าห้องเก็บของชั้นใต้ดิน ไม่นะถ่ายรูปพี่ด้วย
โอเคกลับบ้านมาเราได้รูปผีคนที่สองแล้ว
แบบ เราก็ได้ขี่มาถึงตัวแล้วจ้ะ
ได้ผี ได้ผีพี่เอ็มมาตัวนึงสุด
เออเช่มาทั้งทีเนี่ยยังไม่ได้หลักฐานเลย
ต้องสอน
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
ต้องทำให้เขาเล่นเป็นให้ได้
เหี้ยกูเหี้ยจะเล่นไล่สัตว์
เนี่ยมีแต่ห้องนอนมีแต่ห้องมีแต่ข้างล่างอ่ะจริง
ฮัลโหล
เดี๋ยวที่เดียว
มันกดอะไรพูดวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยความจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยคุณอะไรคุณทำอะไรกัน
เอาเลยเหรอ
หนึ่งคนอ่ะ
เอ้ยอี เอฟดังอีก
เฮ้ยเฮ้ย
กูพร้อมถ่าย
อี เอฟ
นี่
รูปกู
ดัง
พี่พี่
พร้อมถ่ายรูปกูพร้อมถ่ายรูปไหนไหน
พี่เจอห้องละพี่เจอห้องมันละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
มันอยู่ตรงบันได
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ้า
จริง
อ้า
จริง
อ้า อ้า
เราด้วย
อ้า
เราด้วย
มันกินใครไปอ่ะเออ
มันกินกู
อ๋อ น้องดำดอทคอม
ไอ้กินเรากิน แง้ม
อยู่มันอยู่ใต้ดินจริง
ได้
ไอ้เหี้ย
ๆ
จริง
กูกลายเป็นสัมภเวสี
สวัสดี
มันไม่ใช่แบบ
หนึ่งตัว
พี่เจอห้องมาแล้วจะไปต่อเปล่า
เออ
ถึงเวลาแล้วแหละพี่เช
เออต้องไปให้สุดไปไปเลยไม่เป็นไร
พี่เชต้อง
เออไปนี่เดินลงมา
เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วพี่เช
เออ
เราต้องลงไปไม่เรามีกันสองคน
แม่งเมื่อกี้กูสาวกล้องเลยเมื่อกี้กดกล้องถ่ายผีเลย
นี่ ห้องซ้ายห้องแรกเลย
เดี๋ยวนะทิ้งของก่อน
ไอห้องแรกเลยที่มีหุ่นยืนอยู่เนี่ย
เออเนี่ยอ๋อเออห้องนี้เลย
มันอยู่ห้องนี้
พกของพกของพกของ
แล้วเราเรา
มันเดินออกมาจากห้องนี้เลย
แล้วเราต้องเอาอะไรไปสู้มันอ่ะ
พี่ต้องหาเขาก่อนว่ามันเป็นผีประเภทอะไรพี่เช
ใช่ ต้องเอาอี
เนี่ยเหรอ
เอ็ม เอฟ มานี่นี่นี่
ห้องแรกเลยไหม
ห้องแรกห้องแรกเลยแล้วเร็ว ห้องนี้เออ
เออ
ห้องนี้เลยนะครับ
เราต้องดูว่าอุณหภูมิเย็นไหม อี เอ็ม เอฟ ไอเนี่ยถึงห้าขีดหรือเปล่า
คุณเช่ลองดูดิอุณหภูมิของพี่เช่มันต่ำกว่าล่ะหรือติดลบปะล่ะ
เอ่อมันอยู่ประมาณสิบหกอ่ะ
นะเขียนนะลูกนะ
ใช่ จะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ออกมาแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่
มาแล้ว
ก็เหรอ
ยทำไมดุจัง
หนีหนีวิ่งไปหนี
มันมาแล้วไหนวะ
อยู่ตู้ด้วย
เออ แม่พี่เอ็มเราเข้าไปปรับทัศนคติคติผีไหม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติวติว
อ่ะพี่
ติว
เราจะตายหากันหมด
เร็ว เร็ว เร็ว
<laughs> พี่ไม่เห็นตัวมันว่ะ
อ่ะ เราเราจะตายหากันหมด
เออตายครับ
ไปกลับก็ได้กลับก็ได้ เดี๋ยวไปไปแมปต่อไปเดี๋ยว
เออมามาเดี๋ยวไปเลือกด่านใหม่
ไอ้เหี้ย ติว
นี่
ดูดูดูสมองพี่ดิไอ้สัตว์ไม่มีสติแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
มีสติ
พี่เดาว่าเป็นโยโย
สติหมด
โยโยไคแล้วกัน
ไอ้เหี้ยไม่มีสติแล้วไอ้เหี้ย
ผมเรียก
คือไม่ได้ไม่ได้สักข้อเลยเหรอไม่ได้สัก choice เลยเหรอ
ไม่ได้สักข้อไม่ได้สักช้อย
ไอ้เหี้ยเลยดีกว่า
คือ
อ๋อ
ตายสองนี่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ใช่ เดาเอา
น่าจะเป็นน่าเป็นน่าเป็นเวทเนี่ยแหละ
เพราะหลักฐานเราไม่มีส้นตีนอะไรเลย
สปิริตบ็อก
คือมาตายฟรีอ่ะเนี่ย
ประเด็นกดเลือกของด้วยกูต้องตายเลย
จิกตายได้ปะ เออ
กลับบ้านตายสองไม่ได้คิด
ตายฟรีไอ้เหี้ย ทีมงานตายฟรีก็ทีเนี้ยแหละ
เออ
เป็นบัญชี
ห้าสิบห้าเบนชี